อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangsitBRMGraden นะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องนะครับ จากคลิปที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับผม คลิปที่ผ่านมานะครับ บางทำเจ้า Philo Pink Princess นะครับ ย้าย กระถางกันนะครับ แล้วก็ต่อมาคลิปนี้นะครับ เราจะมาย้าย เจ้า Epipremnutum กันนะครับ ต้นนี้กันเลยนะครับ ดูดีรากนะครับ รากเยอะมากนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากรู้สูตรวิธีการทำให้รากออกแบบนี้นะครับ ก็ย้อนดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมกระถางย้ายเจ้าฟิโลตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นดินผสมนะครับ ที่บางได้ผสม เมื่อคลิปที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ว่ามีผสมอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะครับปลูกไม้สวยไม้ฮาไม้ด่างนะครับ ได้อย่างสวยงามเลย นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ลงก้อนหินไปเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้หินเกล็ดก็ได้นะครับตัวนี้นะครับคือเพื่อประคองป้องกัน ต้นไม่ให้ล้มนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ คอขวดนะครับ เรามาใส่ต้นไม้กัน เราจะใส่ก้อนหินลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เพื่อที่ป้องกันอุดรูไม่ให้เศษ ที่เราอุปกรณ์ที่เราเตรียม ร่วงไปข้างล่างนะครับ บางชอบใช้ขวดแก้วแบบนี้ก็เพราะว่า1ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดงบ แล้วก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เราจะสามารถมองเห็นรากต้นไม้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่างจากกระถางสีดำนะครับ มันมองรากแล้วมันดูเพลินนะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องข้อควรระวังต้องระวังด้วยนะครับ บางทีดึงรากหักรากขาดได้นะครับ ถ้าดีเราตัดเลยก็ได้นะครับ ระวังด้วยนะครับโดนใบเสียหายได้ นะครับ ทำกันสดๆเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อกันเลย ต้นไม้นะครับ ถ้าหากว่าเรา ย้ายแบบหนักๆมือนะครับข้อเสียหายก็คือ1ใบอ่อนยอดและก็รากนะครับ ให้เบามือที่สุดนะครับ ค่อยๆนะครับ โอเค ดูดีครับรากออกมาเยอะมากเลย นะครับรากเยอะมาก แล้วลองวางฟอร์มก่อนนะครับวางฟอร์มก่อนว่าโอเคไหม ถ้าฟอร์มแบบประมาณนี้โอเคแล้วเราก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ส่วนวัสดุปลูกของเก่าลงไปก่อน นะครับแล้วก็ของใหม่ลงตามไปเลย ถ้าให้ความสวยงามนะครับแล้วก็ใช้หินภูเขาไฟเลือกเอาครับ วางรอบกระถางนะครับปะหน้าเอาไว้ นี่เลยครับจะได้มาในลักษณะนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ดูเป็นชั้นๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ แบบนี้ต้องใช้สองมือนะครับกดลงไปนะครับ กดลงไปเลยนะครับ นี่ถ้าหากว่าต้นมันเอียงนะครับแล้วก็พยายามกด อีกข้างหนึ่งนะครับ กดแบบไหนมาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับกดลงไป แล้วก็ ตัวนี้ออกไปก่อน หรือว่าใช้ก้อนหินก็ได้นะครับประคองต้นเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บวัสดุปลูกตัวนี้กันก่อน วางตรงนี้ก่อนนะ เก็บเอาไว้ โอเคครับ เคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่นิดหน่อย นะครับจากนั้นนะครับเราใช้ตัวฟอกกี้นะครับ ฉีดน้ำ ในการรดครั้งแรกนะครับคือรดให้ชุ่มไปเลยนะครับ โอเคเห็นไหมลงมาสวยมากเลย นะครับนี่ตอนพิงเซตเมื่อ ที่เราทำผ่านมาแล้วนะครับจะดอกมาสวยมากเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบางจะมาอัปเดตต้นไม้สองต้นนี้กันให้ดูกันนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ